สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn นะคะ ในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงครึ่งปีแรกของชาวราศีพฤษภช่วงระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนปี 2569 นี้นะคะ มาดูกันว่าในช่วงครึ่งปีแรกดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ดีหรือไม่ดี ชีวิตจะเป็นไปในทิศทางไหนนะซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงจะเป็นดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติ มีอะไรที่ดีก็รับกลับไปนะคะ หรือสิ่งที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อย่าไปซีเรียส เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอให้รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ Page of Wands 7ถ้วยนะคะ เป็นไพ่หนูมูสิกะ 2ไม้เท้า Star นะคะ พลังงานค่อนข้างดีมากๆ ไพ่6ไม้เท้า Page of Pentacles Fool นะคะ 9ไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ Temperance นะคะ เป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ อาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆ มีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต เข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณดีมากขึ้นก็ได้นะคะ ได้ทำอะไรนะ ได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำหรืออาจจะมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณต้องปรับตัวต้องพัฒนาตัวเองก็ได้นะคะ สิ่งใหม่ๆมันจะทำให้คุณมีความฮึกเหิม มีกำลังใจที่อยากจะสร้างความสำเร็จสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณ บางท่านอาจจะต้องทำงานมากขึ้นก็ได้นะคะทำงานเยอะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าจะได้รับความสำเร็จที่คุ้มค่านะนั่นหมายถึงความมั่นคงโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าด้วยนะคะ อาจจะด้วยได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากเจ้านาย จากหัวหน้าของคนก็ได้นะที่เล็งเห็นในความสามารถเล็งเห็นในศักยภาพของตัวคุณ เป็นช่วงที่คุณสามารถปลดล็อก สิ่งที่คุณเคยกลัวในอดีต อะไรที่คุณเคยกลัว เคยที่ไม่กล้าทำนะไม่กล้าที่จะลงมือทำก็จะมีความกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากขึ้นนะคะ กล้าออกจากเซฟโซน ออกจากสิ่งที่มันอาจจะเป็นขีดจำกัดอะไรบางอย่างสำหรับเรานะเหมือนพอเราได้ มีความเข้มแข็งมีความกล้าหาญขึ้นมันก็จะทำให้คุณได้เจอโอกาสที่ดีเจอลู่ทางใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกอบอาชีพหรือลู่ทางในการหาเงินก็ได้นะคะหรือเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภได้ไปท่องเที่ยวนะได้ไปเที่ยวในที่ที่คุณอยากไปคุณอาจจะมีแผนนะแผนที่จะไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเที่ยวกับครอบครัวก็ได้นะคะเหมือนได้ทำในสิ่งที่อยากทำได้เดินตามความฝันหรือสามารถทำฝันให้เป็นจริงก็ได้มีชีวิตที่ดูมีอิสระมากขึ้นก็เหมาะมากๆกับพวกการทำงานอาจจะเป็นงานอิสระงานฟรีแลนซ์นะคะเป็นธุรกิจส่วนตัวของคุณก็ได้ใครที่กำลังวางแผนจะทำธุรกิจของตัวเองนะก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จนะคะอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการเรียนรู้ของการวางแผนก็ได้วางแผนดีนี่ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะเป็นช่วงที่คุณกำลังแสวงหาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะสมนะให้เกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะแล้วก็อาชีพที่เกี่ยวกับทางด้านการเดินทางอาชีพที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอาจจะเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์นะคะ หรือเกี่ยวกับที่พักโรงแรมบังกะโลนะเกี่ยวกับโฮมสเตย์ต่างๆช่วงนี้ดีมากๆธุรกิจการท่องเที่ยวก็ค่อนข้างคึกคักนะคึกคืนดีสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะเนี่ยมีดวงของการได้เงินพิเศษเงินโบนัสเงินที่ได้นอกเหนือจากงานประจำของคุณก็ได้บางคนอาจจะทำงานเสริมนะทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำนะคะหรือบางท่านอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็ได้นะเหนื่อย2เท่าเลยแต่ก็ขอให้อดทนนะคะความอดทนในวันนี้นะความเหนื่อยยากต่างๆนานาที่คุณเจอมันจะทำให้คุณเก่งขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นนะมีภูมิต้านทานชีวิตที่สูงขึ้นนับจากนี้ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกลัวอีกต่อไปนะคะไพ่6ไม้เท้าคุณกำลังจะได้รับความสำเร็จจากสิ่งที่คุณเพียรพยายามหรือคุณกำลังชนะจากการแข่งขันก็ได้นะคะ บางท่าน อาจจะมีในเรื่องของการเตรียมตัวสอบเข้าทำงานสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือถ้าเป็น เรื่องของการเรียนนะคะก็เตรียมตัวสอบเพื่อเลื่อนชั้นสอบเข้าเรียนมีเกณฑ์ที่จะสอบได้สอบผ่านได้รับ การพิจารณานะให้เข้าทำงานให้เข้าเรียนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้มีดวงที่อยู่เหนือคู่แข่งอยู่เหนือศัตรูนะคะแข่งขันอะไรนี่ก็จะชนะในทุกทิศทุกทางแต่เราก็ต้องขยันหมั่นเพียรด้วยนะหมั่นฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอแล้วก็ตั้งใจเรียนนะหมั่นทบทวน บทเรียนอยู่เสมอ ก็จะทำให้คุณสอบได้สอบผ่านได้ทำงานได้เรียนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ เป็นช่วงที่มันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทำให้คุณใจฟูทำให้คุณ มีพลังใจในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปสู่ความมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเนี่ยไพ่สตาร์สิ่งที่คุณคาดหวังไว้มีโอกาสที่จะสำเร็จแล้วก็เป็นจริงนะคะดังนั้นจงมีความหวังในทุกๆเรื่องบางเรื่องมันอาจจะดูริบหรี่เป็นไปไม่ได้หรืออาจจะดูเหมือนสิ้นหวังไปแล้วแต่เชื่อเถอะว่าตราบใดที่เรายังคงมีความหวังทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอและมีโอกาสที่จะเป็นจริงสมหวังนะดังที่ใจคุณปรารถนาด้วยนะคะอาชีพที่เกี่ยวกับ ด้านการแสดงดารานักร้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยช่วงนี้จะมีผลงานที่ได้รับการยอมรับนะคะอาจจะมีแบบ มันเป็นผลงานที่เป็นไวรัลทำให้มีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะคะผลงานก็โดดเด่นหรือถ้าเป็นการขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ก็จะขายดิบขายดีมีกำไรนะเหมือนตัวคุณจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการได้โชว์ความสามารถศักยภาพได้อย่างเต็มที่นะคะทำอะไร มักจะสำเร็จมากขึ้นชีวิตดูราบรื่นนะคะเหมือนดวงเปิดฟ้าเปิดทางปัญหาต่างๆที่มันคาราคาซังก็จะหาทางแก้ไขได้จัดการได้หรืออาจจะมีคนหยิบยื่นเข้ามาช่วยเหลือทำให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆไปได้นะคะอะไรที่มันติดขัดนะก็สามารถผ่านฉลุยนะคะจัดการทุกอย่างนะให้มันดีให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะมีดวงที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกป้องดูแลดีมากๆหรืออาจจะด้วยอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้ทำมาโดยตลอดนะคะอาจจะช่วยหนุนนำทำให้ดวงชะตาของคุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหรือหากเจอปัญหาเจอเรื่องแย่ๆสุดท้ายแล้วมันก็ผ่านไปได้ราวเกิดปาฏิหาริย์นะคะก็อาจจะด้วยอานิสงส์ผลบุญสิ่งที่คุณกระทำดีมาโดยตลอดนั่นแหละนะที่จะช่วยคุณทำให้คุณได้พ้นสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภได้ไปทำบุญทำทานหรือไปสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้ทำในสิ่งที่มันเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวคุณนะเราไปทำบุญแล้วก็ได้บุญแถมยังได้ฝึกสติฝึกสมาธิด้วยนะคะอาจจะต้องใช้นะธรรมะในการช่วยเยียวยาจิตใจทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะมีเป้าหมายชีวิตเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนคุณ ทำอะไรสำเร็จอย่างหนึ่งคุณก็เริ่มนะมองหาเป้าหมายใหม่ๆสิ่งที่มันท้าทายมากยิ่งขึ้นก็เป็นการเหมือนได้ยกระดับชีวิตให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็จะเป็นตัวคุณที่กำลังได้ up level ความเก่งนะได้ up level ความมั่นคงต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยนะคะไพ่ Page of Wands ก็เป็นโอกาสอันดีในการทำอะไรใหม่ๆคุณกำลังบุกเบิกเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอยู่ก็ได้นะคะหรืออาจจะมี คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเข้ามาเหมือน เข้ามาช่วยส่งเสริมเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจที่ดีทำให้คุณอยากจะสร้างความก้าวหน้าสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณก็ได้บางท่านอาจจะกำลังทำงานที่ใหม่ทำอาชีพใหม่นะคะเหมือนกำลังจดจ่อทำกับบางสิ่งบางอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจถ้าเราตั้งใจกับสิ่งที่ทำก็เชื่อเลยว่าจะเกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กับคุณอย่างแน่นอนนะคะเรื่องของความรักนะโดยเฉพาะคนโสดนะคะมีเกณฑ์นะที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตเข้ามาเติมเต็มความสุขเข้ามาทำให้คุณ มีความหวังกับความรักในครั้งนี้ก็ได้อาจจะได้เจอคนที่จริงใจ คนที่รักจริงหวังแต่งนะคะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วยิ่งช่วงนี้นะชาวราศีพฤษภก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยมีแต่คนอยากเข้าหามีแต่คนอยากรู้จักนะคะอาจจะได้เจอกันจากการเดินทางหรือไม่อาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยทำงานด้วยกันเจอกันบ่อยๆนะคะก็ก่อเกิดเป็นความรักที่ดีทีละเล็กทีละน้อยนะค่อยๆก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองก็มีเกณฑ์นะที่จะหายโสดสูงมากๆนะคะหรือถ้าเป็นความรักนะสำหรับคนมีคู่นะคะก็เป็นคู่รักที่รักกันดีไม่เปลี่ยนแปลงแต่ในบางครั้งอาจจะต้องให้อิสระกันและกันบ้างไม่จำเป็นว่าคู่รักเนี่ยจะต้อง อยู่แบบด้วยกันตลอดตัวติดกันตลอดก็ไม่จำเป็นนะคะอาจจะต้องให้อิสระในการทำในสิ่งที่รักที่ชอบอย่างเช่นแฟนเราอาจจะชอบทำสิ่งหนึ่งแต่เราอาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะแต่เราก็อาจจะส่งเสริมนะอย่าไปห้ามนะคะอย่าไป เจ้ากี้เจ้าการหรือจู้จี้จุกจิกเกินเพราะเดี๋ยวความรักมันอาจจะสร้างความอึดอัดต่อกันบ้างนะก็ต้องมีเวลาส่วนตัวไปทำในสิ่งที่รักที่ชอบบ้างตัวเราก็ยังมีสิ่งที่ชอบเลยนะคะมันมีบางอย่างที่เราแบบชอบทำคนเดียวมีความสุขกับสิ่งนั้นคนเดียวก็ได้นะคะนะก็ ให้อิสระกันและกัน มันจะทำให้ความรักมันดูไม่กดดัน แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องของสุขภาพก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการพักผ่อนน้อย นอนน้อย ก็อาจจะทำให้ภูมิต่ำไม่สบายได้ง่ายๆนะสุขภาพร่างกายนี่อย่าชะล่าใจนะคะ อย่าเห็นว่าเราแข็งแรงไม่เป็นอะไรง่ายๆนะอย่าไปคิดอย่างนั้นโรคภัยไข้เจ็บบทจะมามันก็มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เรายังคงต้องใส่ใจดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดีไว้ ทางที่ดีก็ไปตรวจสุขภาพบ้างสักปีละครั้งนะคะนะเป็นอะไรไปก็จะได้รักษาได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็อาจจะต้องระวัง พวกอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะมาจากความประมาทของตัวเราเองบางทีลุกนั่งไวเกินไป หรืออาจจะด้วยความไม่ระวังตัวก็อาจจะเดินชนนั่นชนนี่เกิดรอยฟกช้ำดำเขียวได้นะก็ระมัดระวังตัวด้วยนะคะแล้วก็ปิดท้ายนะด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะอีกหนึ่งใบ Achievement ชีวิตของคุณมักมีคนคอยให้กำลังใจอยู่เสมอนะคะมีคนคอยอยู่เคียงข้าง มีคนเข้ามา เป็นพลังบวกกับคุณใครก็ตามนะที่ดีกับเราช่วยเหลือเราส่งเสริมเรา เราก็ต้องดูแลรักษาคนเหล่านั้นให้ดีด้วยนะคะด้วยการทำความดีตอบแทนกลับไปนะมีน้ำจิตน้ำใจกันนะใครดีมาเราก็ดีตอบแต่ถ้าใครไม่ดีกับเราไม่ชอบเราก็ไม่เกี่ยวกับเรานะคะเราก็เอาตัวเองออกมาก็ได้นะไม่ชอบใครไม่จำเป็นว่าจะต้องไปทำไม่ดีกับเขานะคะในบางครั้งนะก็อโหสิกรรมกันไปแต่ยังไงซะนะคนที่ดีกับคุณดูแลรักษาให้ดียิ่งถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะเราก็ต้องมีความกตัญญูบุญกตัญญูนั่นแหละที่จะช่วยส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ